ทุกอย่างสำหรับน้องลิซ่ามีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ สมฐานะที่เป็นลูกรักของ Bvlgari และก็ Celine ค่ะ จัดให้นะกับของขวัญวันเกิดแบบพิเศษพิเศษ รวมถึงโมเมนต์ของน้องลิซ่าค่ะ มีการมาบิวบลิงนะคะ ให้เตรียมตัวดูคอนเสิร์ตใหญ่โคเชล่าอีกด้วยค่ะ อัปเดตข่าวสารกันต่อนะคะสำหรับน้องลิซ่าเธอมาลงรูปใน IG เยอะเลยนะคะ ก็เธอบอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการฉลองวันเกิด น้องมีการมาลงรูปภาพน่ารักน่ารักย้อนหลังให้กับ Blink ได้ดูกัน ดูสิคะเค้กนั้นน่ารักมากๆนะ เป็นรูปน้องแมวนะคะ คงจะถูกใจน้องลิซ่าแบบสุดๆกันไปเลย และนอกจากนั้นค่ะทั้ง Bvlgari แล้วก็ Celine มีการจัดของขวัญวันเกิดสุดพิเศษให้กับเธอนะคะ ทาง Bvlgari ค่ะ คุณพ่อเจซีบาบินมีการส่งนะคะ เป็นสร้อยพร้อมจี้น่ารักน่ารักมาให้กับน้องนะ ส่วนทาง Celine ค่ะก็คือพิเศษด้วยเหมือนกัน นอกจากจะมีช่อดอกไม้แล้วก็ยังมีกระเป๋าค่ะ ที่มีเพียงใบเดียวในโลกทำเป็นนามสกุลมโนบาลของเธอให้อีกด้วย พร้อมกับข้อความการ์ดอวยพรนะคะจากคุณพ่อปีเตอร์ค่ะ เชื่อว่าน้องลิซ่าคงจะถูกใจมากๆนะคะกับของขวัญวันเกิดปีนี้ เห็นเธอค่ะเอารูปภาพแล้วก็คลิปค่ะมาลงใน IG กันแบบรัวๆกันเลยทีเดียว และเท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะ เธอก็ยังมาบิวให้บลิงเนี่ยเตรียมตัวรอดูคอนเสิร์ตนะคะใหญ่ของ Blackpink ค่ะ ที่พวกเธอจะไปงานเทศกาลงานโคเชล่านะคะ ซึ่งปีนี้ Blackpink เป็น headliner ของงานอีกด้วย งานจะจัดขึ้นใน 2 ช่วงด้วยกันค่ะ นั่นก็คือวันเสาร์ที่ 15 กับวันเสาร์ที่ 22 ณ Empire Polo Club Indio ในแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ซึ่ง Blackpink เนี่ยบินไปล่วงหน้า แล้วก็มีไปซ้อมงานกันที่ลาสเวกัสก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เธอค่ะให้แคปชั่นอีกด้วยว่าอีก 10 วันนะคะ ต่อจากนี้ค่ะก็จะได้เห็น Blackpink ไปขึ้นเล่นคอนเสิร์ตระดับโลกครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ คุณผู้ชม เรียกว่าบิวบิงนะตั้งแต่เนิ่นๆกันเลยทีเดียว แต่เราเนี่ยก็มาสะดุดตานะกับขาสวยๆของน้องลิซ่าด้วยเหมือนกันค่ะ เรียกว่าตัวเล็กน่ารักนะคะผอมสูงแล้วก็หุ่นดีมากๆ Blackpink ค่ะทำงานกันหนักมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็คาดว่า น่าจะอยู่อเมริกายาวๆไปเลยนะคะ เพราะว่าเหลือแค่ 10 วันใช่ไหมถ้าบินกลับมาเกาหลีช่วงนี้ก็คงไม่มีอะไรนะคะ แอดก็เอาอัปเดตความเคลื่อนไหวแล้วก็ความน่ารักของน้องลิซ่ามาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า